สถานการณ์เชลยศึก 18 คนไทยเขมร และข้อเรียกร้อง 4 ประการ เกมการเมืองกลางสนามชายแดน ชายแดนไทยกัมพูชาไม่เคยเงียบงัน แม้ในยามที่เสียงปืนดับลง ความตึงเครียดยังเดินอยู่ใต้เงาหมอกบางๆ ของเกมการเมืองที่ทั้งสองฝั่งรู้ดีว่าไม่ใช่แค่เรื่องทหาร แต่คือเรื่องศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ระหว่างประเทศ ในตอนนี้จุดศูนย์กลางของความร้อนแรงไม่ใช่กระสุน ไม่ใช่เขตแดน แต่คือเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 คน ที่ฝ่ายไทยคุมตัวไว้ และเป็นชนวนใหม่ของแรงกดดันทางการทูตที่กำลังเขย่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้สั่นสะเทือน เขมรเรียกร้อง ไทยยืนยัน ฝ่ายกัมพูชาเดินหน้าเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวเชลยศึกทั้ง 18 คน มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไล่มาถึงปลายตุลาคม เสียงเรียกร้องนั้นไม่เคยแผ่ว แต่ฝ่ายไทยกลับยืนยันชัดว่ายังไม่ถึงเวลา ไม่ใช่เพราะใจแข็ง แต่เพราะยังมีเงื่อนไข 4 ข้อที่กัมพูชาต้องทำให้เห็นจริงเสียก่อน ได้แก่ การถอนอาวุธหนักออกจากแนวปะทะ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่ชายแดน การปราบปรามขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะแก๊งสแกมเมอร์ และการแก้ไขปัญหาเขตแดนให้ชัดเจนตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ฟังดูเหมือนเรียบง่าย แต่ในทางการเมืองมันคือคำทดสอบความจริงใจของกัมพูชา ที่ฝ่ายไทยต้องการเห็นก่อนลงมือปล่อยตัวใครกลับไป เกมภาพลักษณ์และการปั่นกระแส สิ่งที่ฝ่ายไทยกังวลไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยเท่านั้น แต่คือการเมืองของภาพลักษณ์ ไทยเคยส่งตัวเชลยศึกกลับไปบางส่วนในช่วงก่อนหน้า และสิ่งที่ตามมาคือการถูกปั่นกระแส ฝั่งโน้มนำเชลยศึกที่ได้รับคืนไปสร้างภาพลบต่อไทย กล่าวหาว่าทหารไทยทรมานเชลย หรือดูแลไม่ดี ทั้งที่ในความเป็นจริง เชลยทุกคนอยู่ในความดูแลตามหลักสากลอย่างเคร่งครัด นั่นทำให้กองทัพไทยไม่อาจประมาทอีกต่อไป เพราะเมื่อเกมการเมืองเริ่มต้นขึ้น เชลยศึกก็ไม่ต่างจากหมากตัวหนึ่งบนกระดาน ที่ถูกใช้สร้างแต้มทางการทูต สร้างภาพคืนอาวุธ แต่ไทยไม่หลงกล ฝ่ายกัมพูชาโชว์ภาพเจตนาดี ด้วยการนำรถถังเก่าจำนวน2คัน ขึ้นรถเทรลเลอร์ให้ผู้สังเกตการณ์อาเซียนมาดูทั้งขาออกและขาเข้า ก่อนประกาศว่าได้ถอนอาวุธหนักแล้ว แต่ฝ่ายไทยไม่ได้หลงกับภาพฉากหน้า เพื่อตัดบทและไม่ให้ถูกมองว่าเพิกเฉย ไทยก็ตอบกลับแบบคมเฉียบ ถอนรถถัง M60A3 จำนวน2คันจากแนวหน้า กลับสู่ฐานทัพจังหวัดสระบุรี พร้อมเชิญผู้สังเกตการณ์จากสิงคโปร์และมาเลเซียเข้าร่วมสังเกตการณ์เต็มรูปแบบ เรียกได้ว่า ขยับหมากคืนแบบไม่ให้เสียศักดิ์ศรี เชลยศึก 18 คน หมากที่มีค่ากว่าชีวิต คำถามคือทำไม 18 ชีวิตถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ คำตอบตรงไปตรงมาคือ เพราะพวกเขากลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง เมื่อเชลยกลับไป กัมพูชาจะมีเวทีสร้างภาพได้ว่า รัฐบาลของตนไม่เคยทอดทิ้งทหาร และสามารถกล่าวหาฝ่ายไทยได้เต็มปากว่า ดูแลเชลยไม่ดี หรือละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งอาจจะใช้เป็นแต้มต่อทางการทูต หรือเพื่อกลบปัญหาภายในประเทศ ไทยจึงยืนยันหนักแน่นว่า หากจะส่งตัวกลับ ต้องมีการตรวจสุขภาพ ตรวจร่างกายอย่างละเอียด โดยมีผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนร่วมยืนยันทุกขั้นตอน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาพบิดเบือนภายหลัง เพราะในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ ภาพข่าวเพียงภาพเดียว อาจร้ายแรงกว่ากระสุนหนึ่งนัด พลตรีวินไทยชี้ชัดต้องเดินตามกติกาโลก พลตรีวินไทย ตัวแทนจากกองทัพไทย กล่าวชัดว่าการพิจารณาปล่อยเชลยศึกจะดำเนินไปภายใต้หลักกติกาสากลและกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้น โดยต้องอิงจากระดับความเป็นปฏิบัติที่ลดลงอย่างชัดเจน และเห็นผลจากการปฏิบัติจริงของกัมพูชาในเงื่อนไข 4 ข้อ ที่ตกลงกันไว้ นั่นหมายความว่าไทยไม่ได้ปิดประตูการเจรจา แต่ต้องการเห็นการลงมือจริง ไม่ใช่แค่ฉากโชว์เพื่อภาพลักษณ์ แผนปฏิบัติการหรือ Action Plan เริ่มเดิน แต่ยังไม่พอ ปัจจุบันถึงสองฝ่าย เริ่มจัดทำ Action Plan เพื่อเดินตามกรอบเวลาในการลดความตึงเครียด โดยเริ่มจากการถอนอาวุธเชิงสัญลักษณ์ และการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่กว่า 13 จุด ซึ่งถือเป็นสัญญาณบวก แต่ยังอยู่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้น ส่วนการปราบแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะเครือข่ายสแกมเมอร์ที่ฝังตัวในฝั่งกัมพูชา ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องทำจริง ไม่ใช่พูดเอาหน้า ข้อสรุป อย่าเพิ่งปล่อย ในเกมการเมืองแบบนี้ ใจร้อนคือแพ้ การปล่อยเชลยศึกทั้ง 18 คนโดยไม่มีหลักประกันใด ๆ เท่ากับยื่นอาวุธให้คู่แข่งใช้ทำร้ายเราในเชิงภาพลักษณ์ ไทยไม่ได้ต้องการยืดเยื้อ แต่ต้องการความจริงใจจากกัมพูชาเสียก่อนว่า พร้อมจะเดินสู่สันติภาพอย่างแท้จริง ไม่ใช่สร้างฉากหน้าไว้ให้สื่อถ่ายรูป แล้วเบื้องหลังยังคงขยับหมากทางการเมืองไปพร้อมกัน นี่คือสงครามเย็นระหว่างไทยกัมพูชาที่ไม่ได้มีเสียงปืน แต่เต็มไปด้วยเสียงกล้อง เสียงข่าว และเสียงภาพลักษณ์ และตราบใดที่เขมรยังไม่ทำตามเงื่อนไข 4 ข้อคำว่าปล่อยเชลยศึก ก็ยังคงไม่ควรปรากฏบนโต๊ะเจรจา
เบื้องหลังเกมข่าวกรองชายแดน และบทบาทของอาเซียนในวิกฤตเชลยศึก เมื่อสนามรบเปลี่ยนเป็นสนามข่าว และอาเซียนกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ในเกมที่ไม่มีใครไว้ใจใคร ในโลกของสงครามสมัยใหม่ เสียงปืนไม่จำเป็นต้องดังเพื่อให้รู้ว่าเกิดการปะทะ บางครั้งเสียงกล้อง เสียงข่าว และเสียงสายลับมันดังยิ่งกว่าระเบิดลูกใด ๆ และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ระหว่างไทยและกัมพูชา หลังจากประเด็นเชลยศึก 18 คนประทุขึ้นกลางพรมแดนตะวันออก โลกไม่ได้เห็นเพียงแค่การต่อรองทางทูต แต่กำลังเห็นสงครามข่าวกรองที่กำลังคลืบคลานในทุกตารางเมตรของชายแดน เกมข่าวกรองที่ไม่มีใครพูดถึง ใต้เสียงแถลงข่าวของสองรัฐบาล ยังมีเสียงกระซิบของอีกหน่วยงานหนึ่ง ข่าวกรองทหาร ฝ่ายไทยเรียกว่าเกมรับเชิงลึก ฝ่ายเขมรเรียกว่าปฏิบัติการใจคน ในห้วงเวลาที่ไทยยังคุมเชลยศึกทั้ง 18 คนไว้ ข่าวกรองทั้งสองฝั่งต่างพยายามเจาะข้อมูลของกันและกันอย่างเข้มข้น ใครเป็นใคร มาจากหน่วยไหน ทำภารกิจอะไรในวันถูกจับ รายละเอียดเหล่านี้คือทองคำของสนามข่าว แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือข้อมูลข่าวกรองที่ระบุว่า ฝ่ายกัมพูชาพยายามใช้ช่องสื่อออนไลน์ และสายข่าวในพื้นที่สร้างกระแสความเห็นใจ ปลุกอารมณ์ชาตินิยมในประเทศตัวเอง เพื่อกดดันให้ไทยต้องปล่อยเชลยศึก เรียกง่ายๆว่า สงครามข้อมูล หรือ Information Warfare เริ่มขึ้นแล้ว โดยมีสื่อเป็นปืน และอารมณ์ของประชาชนเป็นระเบิด ข่าวกรองไทยรู้ทัน และเลือกใช้วิธีนิ่งอย่างมีชั้นเชิง กองทัพไทยรู้ดีว่า การโต้กลับด้วยคำพูดจะยิ่งขยายภาพลบ จึงเลือกใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า นิ่งอย่างมีข้อมูล ไม่ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ปล่อยให้ข้อมูลเท็จเติบโต เบื้องหลังมีการจัดตั้งทีมวิเคราะห์ข้อมูลข้ามหน่วย ทั้งทบ ทอ ทร และกอรมน ร่วมกับหน่วยข่าวพลเรือนเพื่อสแกนสื่อกัมพูชาแบบเรียลไทม์ตรวจจับการบิดเบือนเกี่ยวกับเชลยศึก และวิเคราะห์แนวโน้มของข่าวก่อนออกสื่อไทยทุกชิ้น เพราะในสนามข่าวกรอง คนที่พูดก่อนอาจแพ้ก่อน และคนที่รู้แต่ไม่พูด คือคนที่คุมเกมอยู่ อาเซียน ในบทบาทผู้สังเกตการณ์ที่ไม่มีฟัน อาเซียน องค์กรที่พูดถึงสันติภาพ ความร่วมมือและความมั่นคงในภูมิภาค แต่ในความจริง ในยามที่ไฟชายแดนเริ่มประทุ อาเซียนมักจะกลายเป็นแค่ผู้ชมในสนาม แม้จะมีการส่งผู้สังเกตการณ์จากสิงคโปร์และมาเลเซียเข้าตรวจการถอนอาวุธทั้งสองฝ่าย แต่ทุกคนรู้ดีว่า อาเซียนไม่มีอำนาจบังคับอะไรทั้งสิ้น จะเรียกว่าเป็นกรรมการที่เป่านกหวีดได้ แต่ห้ามแจกใบเหลืองก็ไม่ผิดนัก และนั่นคือจุดอ่อนที่กัมพูชาใช้เล่นเกม เพราะตราบใดที่อาเซียนมีแต่คำว่า แนะนำให้ร่วมมือ ฝ่ายที่คิดจะสร้างภาพก็สามารถใช้เวทีนี้โชว์ได้อย่างปลอดภัย ในทางกลับกัน ฝ่ายไทยจึงต้องเล่นเกมสองหน้า คือรักษาภาพสันติภาพต่อเวทีอาเซียน ขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันไม่ให้ถูกลากเข้ากับดักทางภาพลักษณ์ของอีกฝ่าย รถถังสองคันกับสายตา10คู่ของอาเซียน เบื้องหลังการถอนรถถังสองคันของแต่ละฝ่าย มันไม่ใช่การถอนอาวุธธรรมดา แต่มันคือการประชันข่าวกรองแบบเปิดเผย ฝ่ายไทยรู้อยู่เต็มอกว่าเขมรต้องการฉากถ่ายภาพ แต่ก็เลือกที่จะแสดงฉากกลับแบบเหนือกว่า โดยถอนรถถังรุ่น M60A3 ที่ใหญ่กว่า ทันสมัยกว่า และเชิญผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมอย่างเป็นทางการ พูดง่ายๆคือ เกมโชว์ภาพถูกเล่นกลับด้วยภาพที่ใหญ่กว่า สะอาดกว่า และโปร่งใสกว่า และนั่นคือเหตุผลที่สื่อในภูมิภาคหันมามองไทย ในฐานะผู้รักษามาตรฐานกติกา ไม่ใช่คู่ขัดแย้งทางอารมณ์ เมื่อภาพคืออาวุธ และข้อมูลคือระเบิด สงครามเชิงข้อมูลในยุคนี้ไม่ได้ยิงกันด้วยกระสุน แต่มันยิงกันด้วยคำพูด ภาพและความรู้สึก เชลยศึกทั้ง 18 คน จึงกลายเป็นวัตถุระเบิดทางอารมณ์ที่ถูกจับวางอย่างแม่นยำบนโต๊ะการเมือง ฝ่ายไหนควบคุมการเล่าเรื่องได้ ฝ่ายนั้นจะชนะ ฝ่ายไหนเสียจังหวะการนำเสนอ ฝ่ายนั้นจะถูกลากเข้ามุมมืดของภาพจำ และนั่นคือเหตุผลที่ไทยเลือกที่จะไม่รีบปล่อย เพราะการปล่อยเร็วโดยไม่ทันตั้งหลักข่าวกรอง เท่ากับส่งอาวุธให้คู่แข่งพร้อมระเบิดเวลาแนบไปด้วย สงครามยังไม่จบ แต่มันกำลังเปลี่ยนรูป ในขณะที่อาเซียนยังคงประชุมกันบนโต๊ะกลม ในชายแดนยังมีเสียงเครื่องยนต์ลาดตระเวน ในห้องข่าวกรองยังมีเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียม และ Data บนโลกออนไลน์ นี่คือสงครามเย็นแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รบกันด้วยข้อมูลและกล้องถ่ายภาพ และใครที่คิดว่ามันเป็นแค่เกมทูต คิดผิด เพราะทุกคำพูด ทุกภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไป มีน้ำหนักเท่ากับกระสุนในสนามจริง บทสรุป ศึกนี้ไม่มีเสียงปืน แต่มีเสียงภาพลักษณ์ สงครามข่าวกรองไทยกัมพูชาครั้งนี้ คือเวทีที่วัดกันด้วยความอดทน และความเฉียบคมทางข้อมูล ไทยต้องนิ่ง แต่ไม่เฉื่อย ต้องเด็ดขาด แต่ไม่ก้าวร้าว ต้องคุมเกมโดยไม่ต้องพูดเยอะ เพราะในสงครามภาพลักษณ์ คนที่ยิ้มสุดท้ายคือคนที่ชนะจริง อาเซียนอาจไม่มีฟันในการกัด แต่ไทยยังมีกรงเล็บของข้อมูล ที่พร้อมจะปกป้องศักดิ์ศรีของชาติในทุกสมรภูมิ และตราบใดที่เกมข่าวยังดำเนินอยู่ เชลยศึก 18 คน ก็จะยังเป็นหมากสำคัญในกระดาน ที่ใครลิ้นพลาดอาจไม่ได้เสียแค่หน้า แต่อาจเสียทั้งภาพลักษณ์และพื้นที่ในทางการเมืองระหว่างประเทศได้ เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ